ค่ะอาจารย์หนูจะสอบถามวันที่แปดที่จะถึงค่ะอาจารย์มองการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยสามพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวอาจารย์เอง
ครับผม ฮะตอนนี้ก็ยิ่งเสียวไส้เพิ่มมากขึ้นไปอีก นะครับเพราะว่าเมื่อสักประมาณสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนพูดเองนะครับว่า พรรคเพื่อไทยสู้มือ นะครับพอพรรคเพื่อไทยสู้มือโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งมีสสถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามคนเนี่ย ไอโอกาสที่ภูมิใจไทยจะเป็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันก็ยังมองไม่เห็น นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเมื่อสัปดาห์เศษๆที่ผ่านมาผมก็บอกว่าพรรคสีส้มก็น่าจะมาเป็นที่หนึ่งสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็นที่สองประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็เพื่อไทยก็จะดีดขึ้นมาจากพรรคต่ำร้อยขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่จนกระทั่งเกิด จุดเปลี่ยนแปลงเมื่อเช้าวันนี้นะครับวันนี้คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์ นะครับปรากฏว่าพรรคสีน้ำเงินนะครับสู้พรรคเพื่อไทยกลับครับ ในพื้นที่ภาคอีสาน นะครับแล้วก็สู้โดยโดยเฉพาะพื้นที่ที่ ผู้สมัครพรรคสีน้ำเงินเป็นรองหรือที่เรารู้จักกันในนามเกรด บี นะครับปรากฏว่านะครับแกนนำพรรคภูมิใจไทยนะครับ คนสำคัญเลยนะครับสั่งลุยทุกเขต นะครับแล้วก็ลุยทั่วฟ้าด้วย นะครับด้วยอำนาจการอำนาจการรบที่หนักแน่น เด็ดขาดนะครับแล้วก็แม่นยำ นะครับไม่ไม่แพ้สีแดง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำเงินเดินหน้าสั่งลุยแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าน้ำเงินก็มีโอกาสจะแซงสีส้มขึ้นเป็นที่หนึ่งได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าบอกว่าวันที่แปดจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยผมก็เรียนกันตามตรงว่าน้ำเงินสู้แดงแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่น้ำเงินจะพลิกมาแซงส้มแบบเฉียดฉิวอันนี้มีโอกาส เกิดขึ้นได้ส่วนแดงก็จะเป็นที่สามนะครับ
อืมก็คือความคิดของอาจารย์เนี่ยก็คือยังคิดว่าแดงเนี่ยจะรั้งท้ายที่สามอยู่ดีใช่ไหมคะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสแดงเนี่ยเหมือนจะกลับมาพุ่งแต่ก็คือว่าก็ยังรั้งท้ายอยู่ดีใช่ไหมคะ
ฮะ ครับคือกระแสเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่การ การการสู้สสเนี่ย มันวัดกันที่ระบบเขต นะครับแล้วพื้นที่ที่บอกว่าน้ำเงินเนี่ยจะต้อง ตอบโต้เอาชิงพื้นที่สีแดงคืนมาให้ได้ให้เยอะที่สุดเนี่ยก็คือพื้นที่ภาคอีสาน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยพอน้ำเงินสั่งลุยเนี่ย แน่นอนแหละครับพรรคสีแดงเนี่ยนะครับยังไงก็ได้เกินที่สามไม่ได้ นะครับเพราะว่าน้ำเงินเนี่ยสั่งลุยสั่งลุยเอาจริงนะครับใน ใน ในความหนักหนาสาหัสเท่ากับสีแดงลุยมาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องจับตาดูแหละฮะว่าวันที่แปดเนี่ยภาคอีสานเนี่ยระหว่างแดงกับน้ำเงินเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไป เพราะถ้าน้ำเงินน็อกแดงได้ที่ภาคอีสานก็แน่นอนว่าน้ำเงินได้ที่หนึ่งแน่นอน จะแซงส้มนะครับแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลแน่นอนครับผม
อืม แล้วอาจารย์คิดว่าความนิยมของพรรคส้มอะค่ะ อาจารย์ลดลงกว่าเดิมไหมคะ
ครับ
แล้วจะมีแลนด์สไลด์ไหมสำหรับพรรคส้มในรอบนี้
คือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยพรรคส้มเขาก็มาได้ดีนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าตามความรู้สึกผมก็พูดตามหลักฐานที่ ทุกสำนักโพลต่างๆที่เสนอก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับก็ชี้ให้เห็นเช่นนั้น แต่ระบบเขตเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าไอ้ที่ไปจินตนาการว่าส้มจะสองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย ก็ต้องถามกันตรงๆว่าช่วยบอกได้ไหมว่าตรงไหนที่ส้มจะได้สสเขตเพิ่ม เอาให้ชัดๆเลย นะครับว่าเขตไหนจะได้เพิ่มเอาเป็นว่าหนึ่งร้อยสิบสองคนที่มีอยู่เมื่อปีหกหกเนี่ย วันนี้เนี่ยที่แม่สอดก็หายไปแล้วคนหนึ่งจาก กรณีที่โดนหมายจับไป นะครับก็เหลือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้ว ถ้าจะได้นะครับถ้าจะเพิ่มเติมให้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยก็ ก็ต้องตอบก่อนว่าเอาสักห้าสิบเขตหรือว่า สี่สิบเขตก็ได้ที่มันต้องเพิ่มเนี่ยมันมันจะมาจากเขตไหนบ้างเอามาพูดกันตรงๆนะครับเพราะหนึ่งเขตเนี่ยหายไปแน่ๆนะครับเอาผมบอกอีกเขตหนึ่งก็ได้ที่หายไปแน่ๆมุกดาหารเขตสองเนี่ยหายแน่นอน นะครับเพราะแพ้กล้าทำแน่นอน นะครับ มีเขตไหนบ้างที่สีส้มคิดว่า ไม่เคยได้เมื่อปีหกหกแล้วรอบนี้ชัวร์ว่าได้แน่นอนไม่มีเลยแม้แต่เขตเดียว นะครับ ถ้าจะมีสักเขตหนึ่งก็คือ เขตสี่กาฬสินธุ์ไอ้ทนายปราบเทาทนายอ้ำอภิยุทธ์ณณกาฬสินธุ์ มีโอกาส นะครับแต่ถึงอภิยุทธ์ได้ ก็มาแทนนะครับสีส้มที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์ไปที่อำเภอแม่สอดมันก็จำนวนเต็มก็หนึ่งร้อยสิบสองเท่าเดิม นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่า ผม มั่นใจนะครับว่าถ้า กระแสของพรรคเนี่ยยังไงส้มยืนหนึ่งแน่แต่สสเขตเนี่ยผมยืนยันว่าไม่ใช่ นะครับเพราะว่าทุกพรรคเนี่ยต้องใช้คำว่าทุกพรรคมีมือมีตีน
อืม
นะฮะแล้วก็ ผมยังไม่เห็นนะครับว่าพรรคสีส้มจะมั่นใจในเขตไหนได้เลยที่ ที่เป็นเขตเลือกตั้งใหม่ๆนะครับนอกจากเขตกาฬสินธุ์เขตสี่นะครับ
อืม ค่ะอาจารย์แล้ววันที่ตั้งรัฐบาลค่ะ อาจารย์มองว่าสามพรรคใหญ่เนี่ยใครจะจับมือใครได้ยากที่สุดคะอาจารย์หรือว่าใครจะไม่จับมือกับใครแน่ๆหรือว่าก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลย
จริงๆ จริงๆวันนี้นะฮะที่ไม่จับกันแน่ๆคือถ้าน้ำเงินมาที่หนึ่งเนี่ยสีส้มเขายอมเป็นฝ่ายค้านอันนี้ชัดเจน นะครับแต่ในทำนองกลับกันนะครับถ้าส้มมาเป็นที่หนึ่ง น้ำเงินจะเป็นพรรคแรกที่สีส้มเชิญเข้าร่วมรัฐบาล
อืม
นะครับคือมันกลับข้างกันนะ นะครับถ้าน้ำเงินเป็นที่หนึ่งส้มเป็นฝ่ายค้าน นะครับ และแต่ทำนองเดียวกันถ้าส้มเป็นที่หนึ่ง น้ำเงินก็มาร่วมรัฐบาล นะครับเอาว่าถามว่าทำไมส้มเป็นที่หนึ่งแล้วจะต้องมีน้ำเงินมาร่วมรัฐบาล ก็ต้องเรียนตามตรงแหละครับว่าสีส้มเนี่ยแคนดิเดตนายกสองคนเนี่ยยังมีคดีคาอยู่ในปปชนะครับไม่เอาสีน้ำเงินมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอายุรัฐบาลสีส้มก็สั้นสิครับ นะครับมีหลายคนบอกว่าไปจีบสีแดงสิ ผมก็บอกก็วันก่อนเนี่ยก็ ดี เอส ไอ เพิ่งส่งสำนวน นะครับไอ้เรื่องคดีสแกนม่านตาไปที่ปปชเนี่ยแล้วใครโดนล่ะฮะคุณประเสริฐจันทร์รวงทอง คุณประเสริฐเนี่ยเป็นโนเป็นโนบอดี้ในพรรคเพื่อไทยที่ไหนล่ะ ก็โคราชจังหวัดเดียวก็สิบหกเขตเข้าไปแล้ว นะครับสสสิบหกคนเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยก็สีแดงเท่ากับถูกมัดมือมัดขาเรียบร้อยแล้วนายใหญ่ก็ยังอยู่ในเรือนจำนะครับมีใครการันตีไหมครับว่านายใหญ่จะได้พักโทษแน่ๆ ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าส้มไปจับกระแดงเนี่ยนะครับก็ก็คิดเอาเองแล้วกันว่าแกนนำทั้งหลายกระทั่งนายใหญ่ด้วยกระทั่งนายกนายน้อยด้วยเนี่ยนะครับไอ้คดีความต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับอันนี้ไปจินตนาการกันเอาเองได้ แต่ถ้าส้มจับกับน้ำเงินเนี่ยแน่ๆครับว่านายกเท้งก็จะมีระยะเวลาทำงานในฐานะ นายกสักช่วงเวลาหนึ่งอาจจะปีเศษๆหรือปีหนึ่ง นะครับก็มากพอที่จะสร้างตำนานของพรรคสีส้มในการฝากผลงานให้กับคนไทยได้จดจำได้ นะครับ แต่ถ้าไม่เอาสีน้ำเงินเนี่ยก็แน่นอนครับ คุณเท้งก็อาจจะเป็นนายกได้นะครับแต่ก็ คงจะอยู่ได้ไม่นาน นะครับก็จะต้องโดนปปชสอยอยู่ดี นะครับและถ้านายกเท้งถูกปปชสอยก็พรรคสีส้มก็อย่าหวังเลยว่าจะมีการโหวตให้พรรคสีส้มเป็นนายกรอบสอง เพราะถ้าคุณเท้งโดนคุณไหมก็ต้องโดน แล้วปาร์ตี้ลิสต์ลำดับสามเนี่ยตั้งแต่พรรคเพื่อไทยเออโทษแคนดิเดตอันดับสามเนี่ยนะครับตั้งแต่พรรคเพื่อไทยอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยก็ไม่ก็ไม่เคยจะมีเก้าอี้นายกจะลอยไปถึง เพราะนั้นอาจารย์ต้นก็หมดสิทธิ์ นะครับเพราะนั้นถ้าส้มจะเป็นถ้าส้มเป็นที่หนึ่งจะเป็นรัฐบาลนะครับ
อื ม
มีเงื่อนไขเดียวฮะต้องเอาน้ำเงินมาร่วมรัฐบาล
อื
ซึ่งน้ำเงินก็ก็เป็นนายกอยู่ดีเพราะเดี๋ยวหัวหน้าเท้งก็โดนสอย
ม
นะครับเก้าอี้ก็จะมาถึงน้ำเงินอยู่ดี ขณะเดียวกันถ้าน้ำเงินเป็นที่หนึ่งก็ส้มก็เป็นฝ่ายค้านอันนี้ชัดเจนนะครับ ก็น้ำน้ำเงินก็จะต้องไปก็ต้องไปจับกระแดง แต่น้ำเงินกระแดงเนี่ย หลายคนนะครับคิดว่าเขาแย่งกระทรวงมหาดไทยกันจริงๆไม่ใช่หรอกครับนั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์ สีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยกระทรวงที่เขาหมายมั่นเป็นอันดับหนึ่งคือกระทรวงคมนาคม ดังนั้นแล้วนะครับถ้าน้ำเงินจะจับกับแดงเนี่ยนะครับก็ต้อง ก็ต้องไปเชิญสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยมาจับขั้วตั้งรัฐบาลให้ได้ใกล้สองร้อยห้าสิบก่อน นะครับเพื่อลดอำนาจต่อรองสีแดง นะครับ แล้ววิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณอภิสิทธิ์ประกาศว่าจะไม่ร่วมงานกับพรรคกล้าธรรม ก็ ส่งคุณอภิสิทธิ์ไปเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสิครับมันจะไปยากอะไร นะครับเพราะตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ มีเกียรติยศศักดิ์ศรีนะครับเท่านายกรัฐมนตรีทุกประการ นะครับแล้วคุณอภิสิทธิ์ก็มีความเหมาะสมมากๆด้วย นะครับถ้าคุณอภิสิทธิ์ไปเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติก็แปลว่าไม่ได้อยู่ในรัฐบาล นะครับเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์จะไปทำงานกับพรรค สีเขียวภายใต้การนำของพรรคภูมิใจไทยนะครับก็สามารถเปิดเกิดขึ้นได้นะครับ
อืม
แล้วเมื่อได้รวมกันสามพรรคนี้ก่อนก็คือน้ำเงินเขียวฟ้าก็ค่อยไปเจรจากับแดง นะครับคือสีน้ำเงินถ้าเป็นที่หนึ่งเนี่ยเขาตั้งรัฐบาลได้แน่ๆเพียงแต่ว่าต้องใช้แท็กติกในการยึดกระทรวงคมนาคม นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เรียนมาก่อนนะครับว่า ถ้าใครตามบทสัมภาษณ์นักการเมืองระดับคีย์แมนมาอย่างยาวนานอย่างต่อเนื่องเนี่ย พรรคสีน้ำเงินเนี่ยคุณอนุทินเองก็สมัยที่มีการพูดกันเรื่องอ่าปฏิญญามิ้นช็อกช็อกมิ้นอะไรเนี่ยก็เป็นที่รับรู้กันว่าข้อเสนอแรก ของภูมิใจไทยในการร่วมรัฐบาลสีแดงขณะนั้นเนี่ยก็คือกระทรวงคมนาคมไม่ใช่กระทรวงมหาดไทย แต่พรรคเพื่อไทยไม่สามารถจะให้กระทรวงคมนาคมได้ก็เลยต้องให้กระทรวงมหาดไทยแทน นะครับลักษณะการคุยกันของน้ำเงินกับแดงเนี่ยจุดไฮไลท์สำคัญก็คือกระทรวงคมนาคมดังนั้น สีน้ำเงินจำเป็นต้องลดอำนาจต่อรองในการคุยของพรรคสีแดงก่อน โดยการไปจับสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยนะครับมาอยู่กับสีน้ำเงินเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง จากนั้นเมื่อจากนั้นค่อยไปเจรจากับสีแดงนะครับ
อืม ค่ะ อาจารย์แล้วอาจารย์มองว่าในเรื่องของนโยบายแต่ละพรรคเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
จะช่วยดึงดูดเสียงประชาชนให้มาเลือกได้ไหม
ก็วันนี้สีน้ำเงินสีแดงสีส้มเขาก็ปล่อยของ ทีเด็ดของเขาทุกพรรค สีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็เน้นเรื่องของผลงานเรื่องของการรักษาแผ่นดินซึ่งอันนี้เขาก็มีสิทธิ์จะพูดได้ นะครับเช่นเดียวกับสีแดงครับเขาก็พูดเรื่องลดแลกแจกแถมตามสไตล์ของเขา ส่วนสีส้มเขาก็เน้นย้ำเรื่องอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงจะมาเป็นรัฐบาลปราบเทาอันนั้นก็เป็นจุดเด่นของเขา นะครับถามว่าวันนี้เนี่ยแต่ละจุดเด่นเนี่ยมันจะเพิ่ม คะแนนได้มากไหมผมก็บอกว่าถ้าเกิดคะแนนกระแสเนี่ยมันคงไม่เพิ่มแล้ว นะครับเพราะแต่ละพรรคเนี่ยคือ เอฟ ซี เขาก็ตัดสินใจกันไปแล้ว นะครับแต่ว่าคะแนนเขตเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับกระแสครับมันอยู่ที่กระสุนครับ กระสุนใครหนักกว่ากันคนนั้นก็เข้าป้ายครับ
อื ม
ครับ
ค่ะ อาจารย์แล้วหนูขอถามในเรื่องของ กกต. บ้างค่ะ อาจารย์มองว่าการทำงานของ
ครับ
กกต. ในรอบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ เพราะว่ามีประชาชนวิพากษ์วิจารณ์มากเลยค่ะในรอบนี้
ครับ ฮะก็ต้องเรียนตามตรงว่าสอบตกนะฮะ โดยเฉพาะการเลือกตั้งล่วงหน้าแต่กกต.ก็ยังมีสิทธิ์แก้มือในการ เลือกตั้งวันที่แปด นะครับเอาเป็นว่าเหตุการณ์การเลือกตั้งล่วงหน้าที่มันผิดพลาดมากๆเนี่ยกกต.ก็ต้อง ออกมา นั่งคำนับนะครับแล้วก็บอกข้าน้อยสมควรตาย นะครับแต่ว่าก็ถ้าจัดการเลือกตั้งวันที่แปดให้ดีนะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับรายงานผลได้เร็วมีความโปร่งใสในการนับคะแนน ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ข้อครหาต่างๆของที่มีเกิดขึ้นกับกกต.เนี่ยมันลดลงไปเอง นะครับเพราะนั้นเราก็หวังใจว่ากกต.ก็จะทำหน้าที่อย่างอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับส่วนกรณีที่มันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยก็ต้องสอบสวนหาตัว คนกระทำผิดมาลงโทษกันไป นะฮะแต่ยังไงก็ตามผมจะบอกว่า สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะดีขึ้นถ้า บัตรใบที่สามบัตรสีเหลือง ก็คือการลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับประชาชนนะครับออกมาใช้สิทธิ์ตรงนี้ให้มืดฟ้ามัวดิน แล้วก็กาเห็นชอบกันให้หมด นะครับเพราะว่ากกต.เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเพราะนั้นถ้าจะแก้ไขปรับปรุงกกต.มันก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญ นะครับไอการที่ให้กกต.มาขอโทษเอาให้มาแก้มือเนี่ยมันก็เหมือนกับพาราเซตามอลก็บรรเทาปวดได้ชั่วคราวนะครับ
อืม โอเคค่ะ อาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ครับ